ถ้าจะร้อนขนาดนี้ต้องร้านนี้เลย ร้านน้ำสมุนไพร by น้าเก่ง ล็อก D51 และ C09 น้ำสมุนไพรไทยชื่นใจดับกระหายคลายร้อน มีทั้งน้ำอัญชัน กระเจี๊ยบ มะตูม ตะไคร้ ใบเตย และอื่นๆอีกเพียบ ว่าแล้วน้าเก่งก็เตรียมเครื่องคั้นน้ำผลไม้มาโชว์ให้ดูกันค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ หั่น คั้นน้ำออกมา เติมน้ำแข็งเย็นๆ เสร็จพร้อมเสิร์ฟ แหมสดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว แก้วละ 15 บาทและ 20 บาท เท่านั้นเองค่ะ
ร้านน้ำสมุนไพร by น้าเก่ง ล็อก D51 และ D09 ตลาดอาร์เอ็นยาร์ดอย่าลืมมาแวะชิมกันนะครับ